แทรกเสียงหัวใจตอนน้องขยับปกติไหมคะอ่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่หมอจะรณรงค์หมออาจจะไม่เห็นด้วยนะคะกับการที่คุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็ตามอ่ะไปซื้อเครื่องฟังเสียงหัวใจทารกอ่ะแล้วมาฟังเอง <laughs> พยายามรณรงค์ต่อต้านมาสักพักแต่ว่าจริงๆถามว่าทำไมไม่เห็นด้วยคือมันเปลืองนะคะ มันเปลืองเพราะอะไรเพราะว่า คือบางทีอ่ะเราฟังใช่ไหมคะ มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ควรจะฟังปกติมันต้องคลำก่อนแล้วถ้าจะฟังให้แม่นยำคุณพ่อคุณแม่ต้องไปเรียนนะก็คือไปเรียนคลำก่อน แล้วก็จะต้องเด็กก็ต้องตัวใหญ่พอสมควรด้วยก็คือตั้งแต่ ห้าเดือนขึ้นไปอ่ะ ที่คือจริงๆประมาณเจ็ดเดือนอ่ะถ้าคนไม่เคยได้เป็นหมอเป็นพยาบาลมาตรวจเนี่ยขนาดนักศึกษาแพทย์นะบางทีมันยังทำไม่เป็นกันเลยเวลาหมอสอนให้คำอ่ะเนาะมันจะต้องคำว่าส่วนหลังอ่ะอยู่ตรงไหนแล้วก็ฟังทางด้านที่เป็นกระดูกสันหลังของน้องอ่ะเออ ถึงจะฟังได้แล้วก็ไม่มีอะไรรบกวนแล้วก็ฟังแล้วถูกต้องนะคะฟังมั่วๆได้ไหมได้แต่มันจะเป็นชีพจรแม่บ้างอะไรบ้างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะแล้วไอ้บอกว่ามีคลื่นรบกวนอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยค่ะเพราะว่าไอ้ตัว Doptone เนี่ยมันจะเอ่อ รับคลื่นมาผ่านน้ำคร่ำใช่ไหมคะเวลาที่มันมีการสั่นสะเทือนของน้ำคร่ำอ่ะมันก็จะแปลเป็นเสียงได้อยู่แล้วนะคะเพราะนั้นมันไม่ไม่จำเป็นเอ่อ ทีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยบางทีมันก็มีคลื่นไอ้คลื่นพวกนี้แทรกได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฟังนานพอสมควรให้มันนิ่ง นะคะเออพอนิ่งแล้วมันถึงจะฟังได้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญกว่าการฟังนะคะก็คือการนับลูกดิ้นนะคะถ้าเราฟังแล้วไม่มั่นใจนะคะหรือว่ามันมีคลื่นอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกเราดิ้นปกติอันนี้ในกรณีที่อายุครรภ์น้อยๆนะคะคือน้อยกว่าเจ็ดเดือนเนี่ยเราก็อาจจะสบายใจได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าไม่สบายใจอาจจะไปอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์เลยนะแล้วก็จับ pulse wave เลยจับที่ห้องหัวใจเลยว่าหัวใจเต้นถูกจังหวะไหมอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าอายุครรภ์เยอะแล้วนะคะอาจจะเนาะอาจจะไปตรวจเป็น เอ็น เอส ที นะคะเพื่อดูว่าน้องโอเคหรือเปล่าก็ได้นะคะ